เท้าได้ครับสามารถตีศอกได้ ครับสามารถหักขา ต่างได้
ว่ามันเป็นอาชีพเนี่ยที่ใช้อาวุธได้
ถูกต้อง ก็ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะฉะนั้นแล้วจะต้องเป็นนักกีฬาที่มีศาสตร์ครบเครื่อง ครับ
เขาต้องไต่เต้าไปจากสมัครเล่น
ใช่ครับใช่ครับ
พอผ่านจากการสมัครเล่นแล้วก็เขาจะเข้าสู่การเป็นนักมวยอาชีพ
มือโปรถูกต้องครับ ก็เนี่ยแหละรายการของเราเนี่ยแหละที่ผลักดันนักกีฬาหลายๆคนเข้าสู่ระดับมือโปร ก็ไประดับนานาชาติ
และนานไหมครับขั้นตอนการที่จะเป็น
นานไหมณปัจจุบันนี้ มีจัดโปรอยู่2เจ้าซึ่งเป็นชาวต่างชาติจัด ก็จะมีเคยจัดที่ภูเก็ตก็มีที่กรุงเทพก็ที่สุขุมวิทและที่ปีหน้าก็มีจัดที่พังงาครับซึ่งจริงๆนานไหมบางคนอาจจะต่อยสมัครเล่นครั้งเดียวแล้วสามารถต่อยอาชีพได้เลยก็ได้ถ้าเขาเห็นคลิปต่างๆที่ลงใน YouTube แล้วเขาบางคนอาจจะต่อย7-8 ครั้งแล้วไปสู่อาชีพแล้วแต่
ดูจากอะไรครับ
จริงๆก็ดูจากผู้จัดมือโปรเขาสนใจนักกีฬาตรงนี้บางทีเขาอาจจะต่อยสมัครเล่นครั้งเดียวแต่รู้สึกว่าฝีมือเขาน่าสนใจและมีจุดเด่น
คือพูดง่ายๆคือเขาตามแบบถูกต้องตามกฎของ MMA ใช่ไหมฮะ
ครับมือโปรนี่ก็ลักษณะที่ว่าจับคู่มาประกบกันเลยจะไม่มีการรุ่นละ4คนแต่จับคู่มาประกบกันเลย
ความหมายผมหมายถึงว่าศิลปะเขามาตัวตรงนี้พูดง่ายๆคือการต่อสู้ รูปแบบมาเจอกันในใช้ ในการต่อสู้และใช้ในการต่อสู้จริงถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับจริงๆมันก็จำลองจากการต่อสู้ที่เป็นรูปแบบจริงๆแหละเพราะการต่อสู้จริงๆบนท้องถนนเนี่ยมันก็ต้องยืนแล้วก็สุดท้ายก็ลงไป ก็ไปอัดกัน ซึ่งก็ ในฐานะที่ร่วมกับผู้จัดก็ขอยืนยันว่า ลึกๆเนี่ยผมอยู่ในวงการมาประมาณ15 ปีก็ยังเชื่อว่าปลอดภัยครับ ปลอดภัยที่กรรมการที่มีประสบการณ์
มีคนตายไม่เคยมีไหม
มีคนตายไหม จริงๆแล้วผมยังไม่เคยทราบสถิติแต่ว่าไม่เคยครับ
แค่ ครั้งสองครั้ง แสดงว่า จำเป็น ต้อง มีประสบการณ์
บางคนเนี่ยอาจจะเป็นนักยูโด บางคนอาจจะเป็นนักเทควันโดสายดำ แล้วก็ อาจจะไปฝึก อย่างอื่นมาแล้วก็ซึ่งมีความชำนาญแล้วไม่ใช่ว่าอยู่ๆไม่เป็นอะไรเลยแล้วมาต่อยสมัครเล่นคือเขาอาจจะเป็นวิชาอื่นมาอยู่แล้วนะครับอาจจะเป็นนักมวยปล้ำที่เก่งมาอยู่แล้วนักยูโดที่เก่งมาอยู่แล้วนักมวยไทยที่เก่งมาอยู่แล้ว เขาขาดส่วนไหนเขาก็จะไป ฝึกส่วนนั้น
ไปแต่งเต็ม
อ่า
ก้าวสู่อาชีพ
จริงๆการเข้าสู่อาชีพนะครับอันดับแรกเลยก็คือ ทีม เนี่ย ผู้จัดการทีมเขาสามารถที่จะโคกับ แมตช์ต่างๆได้สามารถผลักดันนักกีฬาไปได้ ครับ
สมมติว่าผมอยากจะเรียน อยากเรียนจะเรียนที่ไหนครับ
ก็จริงๆมีหลายที่นะครับ
ที่ไหนบ้างครับ
ที่หลักๆที่ดังๆตรงนี้ก็ที่ภูเก็ตจะมีนักชก ที่ภูเก็ตเยอะแยะเลย
ที่ไหนครับ
ถามเขาว่าทำไมเขาต้องมาที่ประเทศไทยจริงๆแล้วนักชกที่เก่งๆเนี่ย ครับแล้วก็ที่ในกรุงเทพก็จะมี ทางที่ก็จะมีเยอะนะครับแล้วก็จะมีที่เชียงใหม่ นะครับก็มีปะปายอยู่ ไป
ที่อาจารย์
จริงๆผมเป็น ฟรีแลนซ์นะครับสอนทั่วไปนะครับ ก็ที่ของธรรมศาสตร์ที่จัดนี่ก็มีสอน
ของอาจารย์ถาม
ครับ ครับก็เราก็เนี่ยคนที่ใส่ที่เนี่ยก็จะเป็น
ครับ
ครับนักมวยไทยข้างนอก